อื้อหือ โอ้โหสุดยอดอะ ใสแบบใสแจ๋วอะ
เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนามีการประกาศออกมาจากทรัมป์บอกว่า สัญญายุติสงครามก็เลยทำให้ตัวดัชนีเนี่ยมันฟื้นกลับคืนมาเลยทันทีภายในวัน เดี๋ยวมาสรุปกันในคลิปนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำเช้าวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ ก่อนอื่นผมขออัปเดตหุ้นที่ให้ไว้ของวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อน มีตัวไหนมี Advance จริงๆก็ ขึ้นทุกตัวนะครับ ขอแค่ปรับ Stop Loss นิดนึง Stop Loss Advance อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ คอมเซเว่นอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ Home Pro ขยับขึ้นมานะครับ Stop Loss เป็น ห้าจุดเก้าห้า K-Bank อันนี้สวยอยู่แล้วนะครับ อย่างนี้รันได้นะ ตัวใหญ่ด้วยนะครับ Stop Loss หนึ่งห้าสอง ยี่สิบสี่ ซี เอส ยังไปได้ไกลครับ ตอนนี้ผมให้แนวต้านที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ Stop Loss ขอเป็นที่ หนึ่งจุดสามสาม ครับ เอ พี แอล แปดสิบ อันนี้เล่นง่ายครับ Stop Loss อยู่ที่ หกจุดห้าห้า Max อันนี้ไม่มีอะไรนะ Stop Loss เก้าจุดห้า Microsoft แปดสิบ Stop Loss ที่เดิมนะครับ เจ็ดจุดแปดศูนย์ แล้วก็ Nova อันนี้ น่าเป็นห่วงที่สุด <laughs> มันควรจะมันควรจะไปนะ วันนี้ควรจะวิ่งแต่ว่ามันมันไม่วิ่งนะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะของตัวดัชนีผมเริ่มจากเซตก่อนเลยแล้วกันนะครับเซตเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันมาย่ำที่ low เดิมอ่าซึ่งเรามองเอาไว้นะครับว่ามันน่าจะมีการเด้งอยู่ในโซนนี้ซึ่ง คิดว่าเด้งวันวันไหนวันจันทร์อังคารพุธจะเป็นชุดของการเก็บสะสม short ถูกต้องไหมครับอ่าแต่ทีนี้มันเด้งคืนขึ้นมาอย่างเงี้ยมาอยู่ที่โซน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยังไม่จำเป็น นะยังไม่จำเป็นต้องสะสม short ในระยะสั้นเป็นสัญญาณ L แต่ก็บอกไว้เหมือนเดิมว่า เฮ้ยถ้าเลือกได้เดี๋ยวรอ short ดีกว่านะครับ trigger นะดูดีๆนะ trigger ของวันนี้สำคัญมากๆสัญญาณอย่างแรกนั่นคือการเปิดโดดของตัวดัชนีนะครับจะต้องเปิดโดดสูงกว่า หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ใน Time Frame Day เนี่ยมันควรจะปิดนะถ้าเกิดตัวนี้จะกลับตัวนะเพราะว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเลยนะว่าเฮ้ยตลาดจะกลับตัวไหมถ้าตลาดจะกลับตัวต้องเป็นกรณีนี้กรณีเดียวเท่านั้นคือเปิดโดดนะครับแล้วก็ต้องปิดเขียว แบบนี้ การปิดแท่งเขียวนะครับควรจะมีเนื้อเทียนแบบนี้โอเคได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดปิดแดงอย่างเงี้ย ไม่ดีไม่สวยหรือว่าเป็นเขียวสั้นๆอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับต้องเป็นแบบนี้ แบบนี้นะฮะจะเป็นแท่งแดงนี่ไม่ได้เลยไม่ได้อยู่แล้วนะครับเป็นเขียวมีมีเนื้อเทียนอย่างนี้ได้นะครับ แบบนี้ได้มีไส้ก็ได้ครับมีไส้บนได้ไส้ล่างได้ได้หมดนะครับแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าแดงๆอย่างนี้ไม่เอานะครับแดงอย่างเงี้ย ไม่นับ ต้องเป็นกรณีที่ว่ามาเท่านั้น ถึงจะเป็นการกลับตัวนะ เขาบอกอย่างนี้นะเป็นการกลับตัวนะฮะ ของตัวดัชนี เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใครที่ short มานะครับตรงนี้ต้องปิดนะครับถ้าถ้าเป็นอย่างที่ว่านะแต่ถ้ามันไม่เป็น เออมันไม่เป็นคือ ปึ๊บขึ้นมาได้แล้วก็ปิดแดง แบบนี้หรือไม่เปิดโดดด้วยซ้ำเออเปิดแค่นี้แหละ เจ็ดหนึ่งห้าหรือไม่ก็เปิดต่ำลงมาแล้วก็ปิดแดงต่ำอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดไม่ได้เข้าเงื่อนไขอย่างแรกที่ได้อธิบายไปก็เตรียมใส่ short ได้เลยครับแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างที่บอกนะครับ ปึ๊บแล้วก็ดึงเขียวได้อาจจะดึงเขียวมาที่เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามห้าอะไรก็ว่าไป ตรงเนี้ยเนี่ย ในระยะสั้นที่บอกว่า L ไม่ได้ L ไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นสัญญาณ L ทันทีนะครับ โอเคไหมครับ แท่งแรกเนี่ย มันยังไม่ได้ยืนยันชัดเจนมากครับเพราะว่าแท่งแรกในลักษณะเนี้ย มันทำมาบ่อยมากๆแล้วและมันก็ไม่ยอมไป นะ ดึงการดึงเขียวกลับมาเนี่ยการดึงเขียวกลับแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้เห็นไหมการดึงเขียวกลับเนี่ยมันพบได้บ่อยมากๆนะครับ และแท่งนี้ก็ไม่ได้ยาวอะไรด้วยนะ เจอได้ตลอดทางครับ มีอย่างเงี้ย ขนาดเนี้ยขนาดว่าโดดโดดแล้วก็ยังไม่ไปครับเพราะว่าโดดแล้วมันเป็นแท่งแดงใช่ไหมฮะ ถ้าโดดแล้วเป็นแท่งเขียวต่อเนี่ยมันจะไปไวครับ เพราะฉะนั้นก็รอสังเกตของวันนี้ใครที่เล่นสั้นมากๆนะใครที่เล่น ทีเฟก นะครับแล้วก็เล่นสั้นมากแล้วก็ยังมีสัญญาสัญญา short เอาไว้อยู่เนี่ย ให้สังเกตอย่างนี้นะครับถ้าคิดว่าเข้าออกไวนะครับเปิดมาแล้วมันเปิดโดดแล้วสักช่วง สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งเนี่ย มันยังอยู่ในโซนบวกอย่างเงี้ยได้อยู่เนี่ยให้ปิดซะ นะให้ปิด short ซะ แล้วก็ยังไม่ต้องทำอะไรแล้วก็รอต่อนะครับ รอต่อจนกว่านู่นแหละตลาดมันใกล้ ใกล้ปิดตลาดแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นเข้าเงื่อนไขรูปแบบใดที่ผมแจ้ง ถึงจะมาเปิดสัญญากันอีกทีหนึ่งในช่วงท้ายตลาดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อของหุ้นติดสแกนวันนี้ เนื่องจากตัวดัชนีเนี่ย มันขึ้นมาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้จะเหลือวันไหนบ้าง วันพุธพฤหัสศุกร์สามวันนี้ นะสามวันนี้นะฮะ เล่นหุ้นได้ที่บอกว่าห้ามเล่นหุ้นไม่ไม่ควรเล่นสามสามวันนี้ฮะพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์เทรดหุ้นได้นะครับเทรดสั้นๆเน้นสั้นๆเอาไว้ก่อนนะครับมันจะกลับตัวหรือไม่ไม่รู้ บอกอย่างนี้แล้วกันไม่รู้ ไล่สงครามเนี่ยมันจะหยุดจบจริงหรือไม่ ไม่รู้นะ อาจจะเขาไม่ได้เขาไม่ได้เพิ่งโกรธกัน เขาไม่ได้เพิ่งทะเลาะกันเขาทะเลาะกันมา เป็นชาติแล้วตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองตั้งแต่โน่นมีอิสราเอลขึ้นมาแล้ว มันทะเลาะกันมาโดยตลอดนะเพราะฉะนั้น อันนี้ยังยังบอกไม่ได้ว่ามันดีหรือมันไม่ดีนะครับอ่ะแต่อย่างไรก็ตามพุธพฤหัสศุกร์เล่นได้ครับ มาดูมีอะไรบ้างมี เอ เอ ไอ อย่างนี้สวยนะครับ stop loss อยู่ที่ สามจุดเก้าหก นะ แนวต้านประมาณ สี่จุดสี่ ถึง สี่จุดห้า นะครับ เอ เอ วี อย่างนี้สวยๆเลย stop loss อยู่ที่ หนึ่ง บาทถ้วนนะครับแนวต้าน หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสองห้า อมตะสวยเหมือนกันสวยกว่า เอ วี นะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดโลนะฮะ อันนี้ขึ้นพักทะลุด้วยซ้ำนะครับในขึ้นย่อยก็แนวต้านประมาณ สิบสี่จุดสี่ นะครับ stop loss อยู่ที่ สิบสอง สิบสามถ้วน อ่า บี ซี พี จี นะตัวนี้อยู่ในโซนแนวรับพอดีเลย stop loss ห้าจุดสี่ห้า แนวต้านผมมอง หกจุดสาม นะครับมี upside พอสมควร ซี ซี อี ที สวยมาก ตัวนี้นะครับ stop loss ห้าจุดหนึ่งสี่ โทษ ห้าจุดหนึ่งห้า สิ ห้าจุดหนึ่งสี่ ไม่มี แนวต้าน ห้าจุดเก้าห้า นะครับ แล้วก็ ซีฟาร์ม อันนี้เล่นได้เลยครับ เขียวประโดด stop loss เจ็ดสิบแปด ตังค์ แนวต้านประมาณ หนึ่ง บาท จนถึง หนึ่งบาทสิบสี่ ตังค์ ซี พี เอ็กซ์ ต้า ไม่ได้สวยมากนะครับ stop loss สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ แนวต้าน สิบเก้าจุดห้าศูนย์ ซี พี เอ็น นี่สวยๆเลยนะ เพราะว่ามันเปิดโดดแรงมากแล้วก็ปิดได้ดีมากนะครับ stop loss สี่สิบสี่จุดสองห้า แนวต้านประมาณ ห้าสิบ จนถึง ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า แล้วก็ Meta แปดสิบ หุ้น Facebook นะครับ stop loss สองจุดแปด แล้วก็ run ยาวๆครับ ตัวนี้น่าจะ สาม บาทกว่า อัน อันนี้เล่นได้เลยไม่ต้องสนใจบ้านเรา เออ ไม่ ไม่ต้องสนใจหุ้นบ้านเรา อย่างนี้มันสามารถ run ต่อได้เลย ใครที่คิดว่าไม่มีเวลาผมว่าดูตัว Meta แปดสิบ เอาไว้นะครับ อ่ะ ก็จบสแกนหุ้นนะ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันในช่วงท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไว้เลยนะฮะ ตอนนี้เรามีกลุ่มเทรดทองเนาะ เป็นกลุ่มมือใหม่ และก็กลุ่มมือเก๋า ใครที่สนใจมาจอยโปรเจกต์มาร่วมเข้ากลุ่มกับพวกเรานะครับ ก็สามารถพิมพ์คำว่ามือใหม่นะหรือว่าใครที่เคยเทรดหรือว่าเคยเรียนกับเราอยู่แล้วก็พิมพ์ว่ามือเก๋าเข้ามาเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้ดูนะครับ กลุ่มนี้จะเปิดในเดือนหน้านะเดือนกรกฎาคมมือใหม่เนี่ยจะเริ่มเรียนวันที่สี่นะครับ ส่วนมือเก๋าจะเริ่มดูหน้าเทรดวันที่เจ็ด เจ็ดกรกฎาคม สี่กรกฎาคมจนสิ้นสิ้นเดือนนะครับคือสามสิบเอ็ดกรกฎาคมดูหน้าเทรดประมาณยี่สิบไลฟ์ นะใครที่สนใจก็เข้ามาจอยกันได้นะครับ มาดูตรงนี้มีคำถามอะไรบ้างนะฮะซีฟาร์มรับได้ไหมเล่นได้นะครับ อันนี้บอกแผนไปแล้ว เค ที ซี ลูติดร่วง ติดฟอร์สองวันติด เพราะรายใหญ่โดน force sell อาจารย์เพื่อนมองว่ายังไงบ้างครับ ควรรอที่ราคาไหนดีครับ จริงๆตัว เค ที ซี เนี่ยผมได้ทำคลิปสมาชิกไปให้ดูแล้วแบบ อย่างจุใจ ข้อมูลเนี่ยผมขุดมาให้ดูเลย <laughs> เออผมขุดมาให้ดูเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะแต่ทีนี้บอกว่าไปรอที่ราคาไหนเนี่ย อันนี้ตอบไม่ได้อยู่แล้วอ่ะผมผมเอาสถานการณ์ให้ดูแล้วกันเนาะ เค ที ซี ที่เขาโดน force เนี่ยเขามีหุ้นในมือเนี่ยนะรวมทั้งชื่อเขาทั้งชื่ออื่นเนี่ยนะฮะ ประมาณห้าร้อยล้านหุ้น ประมาณห้าร้อยล้านหุ้นนะครับ ซึ่งคิดว่าต้องโดนบังคับขายทั้งหมดนั่นแหละเพราะว่าหุ้นตัวอื่นที่เขาถือก็โดนบังคับขายทุกตัวนะครับ ทีนี้ อ่ะทดเลขนะเราเรียนปสองกันนะครับทดเลขห้าร้อยไว้ในใจ ตรงนี้นะ สมมติว่าวอลลุ่มขายทั้งหมดเนี่ยเป็นของท่านนี้หมดนะครับ วันแรกขายไป สิบเจ็ดจุดแปด ล้านนะผมให้เป็น สิบแปด ล้านเลยลบ สิบแปดวันแรกนะ วันที่สอง หกล้านสามแสนหุ้นอ่ะผมให้เจ็ดล้านเลยอ่ะลบเจ็ดล้าน เพื่อนๆคิดว่า หมดหรือยังครับ แล้วมันจะลงได้กี่วันครับ นั่นแหละฮะ นี่แหละฮะ นึกออกไหมฮะ คือโดน force sell เนี่ย เนื่องจากหลักประกันนะมันไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ลงมาขนาดนี้เนี่ย เผลอๆเนี่ยมันกินหลักประกันไปหมดแล้วล่ะ อืม เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องโดนขายหมดครับ มีกรณีเดียวคือ เขาไปหา investor มาอุ้ม ซึ่ง ถ้าจะอุ้มนะ สมมติ โอ้โห แทบจะไม่ลดเลยอะเนาะยี่สิบกว่าล้านหุ้นเอง สมมติว่าอ่ะ สมมุตินะ สมมติหายไปร้อยล้านเลยอะสมมติว่าหายไปร้อยล้าน สี่ร้อยล้านหุ้น ยี่สิบห้าบาท อ่ะผมผมคูณให้ยี่สิบเลย คือแบบลดราคาสุดๆเลย ศูนย์ สามตัว สี่ สองเป็นแปด Investor ต้องเอาเงินสด แปดพัน ล้าน ครับ ประมาณ แปดพัน ล้าน เอามา อุ้มเอาไว้ฮะ ครับ ต้องเป็นอย่างนั้น อันนี้คิดที่ราคา ยี่สิบ บาทนะ ไม่ใช่ ยี่สิบห้า อืม ถ้าคิดที่ ยี่สิบห้า ก็น่าจะหมื่นล้านใช่ไหม ยี่สิบห้า คูณ สี่ร้อย ก็ประมาณหมื่นล้าน เพราะฉะนั้นถ้าให้เดานะขอใช้คำว่าเดาแล้วกัน ถ้าเดาเนี่ย อืม ผมว่าอาจจะต่ำสิบด้วยซ้ำนะ น่าจะอีก สี่ ฟอร์ ห้า ฟลอร์ด้วยซ้ำนะครับ จนกว่า volume เนี่ยมันจะหมด ครับ นั่นแหละครับ นะ ตรงเนี้ยจริงๆเป็นบทเรียนที่แบบสุดๆจริงๆนะ อย่า อย่าพยายาม รวยมากๆด้วย margin นะ เอาเท่าที่มี ซื้อ ซื้อเท่าที่มี ซื้อเท่าที่ไหว นะครับ ก็นักลงทุนในอดีตส่วนใหญ่นะ ผมบอกเลย หลายๆคนชอบ ชอบใช้ margin ที่แบบ รวยแบบ double คูณขึ้นมาได้เนี่ย จาก มนุษย์ปกติคนธรรมดากลายเป็นระดับร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเนี่ย แทบจะร้อยทั้งร้อยใช้ margin นะและท่านนี้ก็ใช้ margin แบบอัดโหดมากๆเลย แล้วก็ โหด น่าจะลงลึกอะ่ะ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งคือ พวกไทยมุงทั้งหลายเนี่ย ไทยมุงทั้งหลายเนี่ย มองเห็นแล้วว่า โอ้ เค ที ซี แม่ง ลงมากด กดลงมาถูกมากๆเลย อาจจะมีเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไร ในระยะสั้น หรือในระยะยาวก็แล้วแต่ อาจจะเข้าซื้อนะครับ แต่ว่าราคามันต้อง มันต้องถูกจริงๆนะ อืม คิดภาพ สมมติว่าตึก ตึกจะถล่ม นี่ ตึกกำลังถล่ม จะถล่มแล้วนะ คนบนตึกเนี่ย ตะโกนลงมาว่า เอ้ย ขาย ขายห้องเนี่ยเพนท์เฮาส์ เดิมอ่ะห้าสิบล้าน ขายแค่ยี่สิบห้าล้านเท่านั้นเอง เป็นคุณจะซื้อไหม อืม นึกออกไหม หรือคุณจะรอให้ตึกเนี่ยแม่งพังลงมาก่อน พังลงมา ลงมากองอยู่ในดินเนี่ย แล้วเขาก็มีโปรเจกต์ที่จะสร้างตึกใหม่ในตำแหน่งเดิมด้วย แต่ว่าราคามันถูกเหยียบ เหยียบพื้นเหยียบดินเลย จากห้าสิบล้านอาจจะเหลือแค่ห้าล้าน หรืออาจจะเหลือแค่สามล้าน แต่ได้ห้องเพนท์เฮาส์อ่ะ เออ นะ มัน มันต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะ คือ คือมันต้องถูกมากๆ ถูกเวอร์ตอนนี้ก็ถูกมากแล้วล่ะ ยี่สิบห้าบาทเนี่ย ถ้าแปดสิบบาทนะ แต่มันน่าจะลงได้อีก ได้อีกลึก เผลอๆอาจจะต่ำสิบก็ได้นะครับ ต่ำสิบนี่คือไม่ต้องลุ้นนานนะฮะ ไม่น่าจะเกินสัปดาห์หน้า <laughs> ครับ ประมาณนั้นนะฮะ โอเค ก็ น่าจะเท่านี้นะ ไม่มีคำถามแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ ใครที่มีคำถามอะไรก็ฝากทิ้งเอาไว้แล้วกันนะครับ ใครที่เป็นสมาชิก อยากจะถามอะไรก็ทิ้งคำถามไว้ ตัวไหนที่เป็นคำถามที่น่าสนใจ ผมจะมาขยายความ แล้วก็เพิ่มเติมให้สมาชิกฟัง สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย